ให้มันถึงใจด้วยนะ นี่คือธรรมนี่คือวินัยนั่น เราจะรักษาหรือเราจะทำลาย พระพุทธเจ้าก็ตรัสอยู่แล้วนี่ เราจะเป็นผู้รักษาหรือจะผู้ทำลาย หน้าที่ของพวกเธอนั่น ทั้งพระทั้งอุบาสกอุบาสิกานี่มีหน้าที่ที่จะรักษาหลักธรรมหลักวินัยรักษา ธรรมวินัยเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าร่วมกันร่วมกันร่วมกัน โหตั้ง 2,500 กว่าปีดูที่ คุณงามความดีของมหาบุรุษเอกของโลก ดูชื่อของพระองค์ดังพระไหมล่ะ โอ้ ข้าใครผู้ปฏิบัติตามแล้วทรงมรรคทรงผลทรงคุณงามความดีล้วนๆเนี่ย นึกถึงเมื่อไหร่ก็ภาคภูมิใจนะนี่พ่อพูดให้ฟังตรงนะ วันนี้ถือว่าอยู่ในช่วงที่จะการเข้าพรรษาอยู่ ถ้าใครจะเข้มงวดกวดขันเพียรพยายามก็เอาที่ พระเราก็ฉันน้อยพูดน้อยนอนน้อยเพียรมาก มีสติ รู้ตัวอยู่สมควรพูดก็พูดไม่สมควรพูดก็อย่าพูด สำรวมกายสำรวมวาจาสำรวมใจให้ปกติสุขอยู่ในธรรมอยู่ในวินัย จึงจะสามารถทรงมรรคทรงผลได้อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์นอกธรรมนอกวินัยไม่ได้ ถ้าใครนอกธรรมนอกวินัยมีแต่จมก็จม มีแต่ตายก็ตายนะตายจากคุณงามความดีที่สร้างกันจม ไม่สามารถสว่างไสวด้วยธรรมด้วยวินัยด้วยมรรคด้วยผลหลวงก็ทำมาแล้วนี่ จะบอกว่าทำวินัยไม่ใช่ของเททำมาหรือยัง ดูดิอยู่ป่าอยู่เขากี่ปีเรานี่ เป็นสิบสิบปีเราอยู่ป่าอยู่เขารูปเดียวนี่ รอดได้เพราะพ่อรักษาก็คือธรรมก็คือวินัย ไม่กราบ พวกพูดผีปีศาจเป็นอาจารย์ไม่กราบพญาครุฑพญานาคตนไหนเป็นอาจารย์ถ้าคิดว่า พระพุทธเจ้าเป็นศาสดาของพวกเธอ พญานาคทั้งหลายก็มากราบดิกราบเราด้วย นั่นสมบูรณ์บริบูรณ์ตอนนั้น ถ้าพญานาคสร้างบารมีโพธิญาณยังอยู่ในทุกขติภูมิอยู่ก็มากราบมาไหว้ที่ จะว่าอะไรล่ะมันก็มีในธรรมในวินัยหมดนี่ช่วยเหลือพระพุทธศาสนานี่ก็เข้ามาช่วยที่ แต่ พญานาค ไม่สามารถบรรลุโสดาบันได้ กับคุณงามความดีเหรอ อันนี้เราไม่เข้าไปก้าวก่ายแต่พระอย่าไปทำถ้าอุบาสกอุบาสิกาจะไปกราบคุณงามความดีของพญานาค ที่คิดว่าท่านสร้างบารมีเป็นโพธิญาณแล้วก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายนะที่พูดนี่แต่ว่าพระอย่าหาทำก็แล้วกันอย่าไปหาทำสิ่งนี้ เพราะตัวเองก็เริ่มประเสริฐแล้วนี่ นั่น ตระกูลนี้ตระกูลของพุทธเจ้านะ นั่น วงนี้เป็นวงของพุทธเจ้า เป็นวงที่ สัตว์โลกในไตรโลกธาตุกราบไหว้ตระกูลใหญ่ตระกูลของพุทธเจ้านี่ตั้งแต่พุทธเจ้าองค์ปฐม จนถึงสมณะโคดมพุทธเจ้าและก็ไม่มีคำว่าที่จะจบจะสิ้นต่อไปต่อไปต่อไปนี่ จบสิ้นไม่เป็น เพราะคนชั่ว ก็อุบัติขึ้นคนดีก็อุบัติขึ้น ขนไปมันขนไปไม่หมดขนไปมหาปรินิพพานนี่ ถึงพุทธเจ้าแต่ละพระองค์แต่ละพระองค์มาขนไปขนไปไม่หมดนะ ก็เพราะว่า ความชั่วของพวกเรานี่มันไม่ยอมละออกสักทีมันจะหมดได้ยังไง พระเราก็เต็มโลกเต็มสงสารที่หัวใจมันเต็มเปรตเต็มผีอยู่นี่เต็มหมูเต็มหมาอยู่นี่ ถ้าทางฆราวาสญาติโยมเราไม่เข้าไปก้าวก่ายนะนี่พ่อพูดให้ฟังพอไม่ได้ประมาทญาติโยมนะ หน้าที่ของพระก็คือสอนอุบาสกอุบาสิกาเขาสิ สอนได้เท่าที่สอน ลองห้ามดู เมื่อเขาไม่ทำตามแล้วก็แล้วไปนี่ เราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายนี่ ส่วนบางอย่างเขาก็ทำบุญทำกุศลอยู่ก็แล้วไป อีกอย่างเขาก็ไปกราบพญาครุฑพญานาคกราบภูตผีปีศาจอยู่แล้วก็แล้วไปอีกส่วนเขาก็ทำบุญของเขาอยู่เขาก็มีสติกำลังปัญญาแค่นั้น สอนตัวเองนั่น สอนให้ข้ามจากทุกขติ เข้าสู่สุคติภูมิขั้นสูงสุดให้ได้ เดี๋ยวนี้พวกพระเรายังอยู่ในทุกขติ ยังไปกราบพญาครุฑพญานาคอยู่นั่นเห็นไหมล่ะทุกขติภูมิ สัตว์เดรัจฉาน เป็นมนุษย์แท้ๆครองผ้ากาสาวพัสอย่างดีเป็น สิ่งที่เลิศสิ่งที่ประเสริฐกลับไปกราบพญาครุฑพญานาคเป็นอาจารย์อยู่เร็วไหมพระเรานี่ แบมาก็เอาให้ฤาษีเป่าหัวให้นั่น ทนได้ไหมล่ะพวกเราชาวพุทธที่แท้นั่น รับไม่ได้ ทนได้ยาก มหาบุรุษเอกของโลกนี่ 2,500 กว่าปีดูที่พ่อเราเนี่ยขนาดไหนเนี่ยสร้างคุณงามความดีให้กับโลกให้กับสงสารให้กับพวกเราได้กราบได้ไหว้ แต่พวกเราเป็นผู้ทำลาย ศึกษาลาเพศไปดีกว่าลูก อย่ามาสร้างบาปสร้างกรรมในพระพุทธศาสนาอีกเลย ถ้ารู้ว่าบุญรู้ว่าบาปนี้นี่สมควรที่ศึกษาลาเพศไปซะ นู่นวัดไหนก็สร้างพญานาคไว้กราบไปไหว้ดูดิ วัดหมู่วัดคณะวัดครูบาอาจารย์บางวัดก็กราบ พาลูกศิษย์ลูกหาไปกราบแล้วอ่ะ กราบพญาครุฑกราบพญานาคแล้วเนี่ย เครื่องเช่นบวงสรวง โห เราเรับไม่ได้นะ รับไม่ได้จริงๆนี่ มีหน้าพุทธศาสนาจึงเสื่อมไปเสื่อมไปเสื่อมไป เราไม่ลงนะ พ่อพูดให้ฟังตรงนะไอ้สามแดนโลกธาตุนี่เราไม่ลงนะเราลงแต่พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เท่านั้น จะล้านภาษาก็ตามนะพระสมัยปัจจุบันนี่เราไม่ลงง่ายๆนะ ถ้าไม่ทรงธรรมทรงวินัยนั่นนะ เป็นพระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่แล้วก็ยกไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมนะในยศถาบรรดาศักดิ์นั้นๆแต่เราไม่ลงที่ธรรมที่วินัยเท่านั้น หลวงปู่ไม่ได้บวชมาเพื่อทำลายศาสนาเหมือนพ่อแม่ครูอาจารย์นะ หลวงปู่บวชมาเพื่อรักษาปกป้องพระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองและมั่นคงต่อไป เท่าที่หลวงปู่จะทำได้ ถ้าใครมีบุญก็เข้ามาที่ ถ้าผู้มีบาปก็ไม่ต้องมาที่ คิดว่าตัวเองทำถูกถูกที่ไหน ถูกที่ทำที่วินัยหรือไม่นั่น เอาตัวนั้นเป็นเครื่องวัด ถ้าถูกก็ต้องถูกตามหลักคำสอนของพระองค์ ถูกต้องตามธรรมตามวินัย นี่ไม่ใช่ว่าถูกตามความคิดที่เลๆซ้ำๆของตัวเอง อันนี้เราก็ไม่ได้ไปว่าใครนะเพียงพูดให้ฟังตามธรรมตามวินัย หน้าที่ของพวกเรานี่พระเถรเณรชีอุบาสกอุบาสิกานี่จะต้องรักษาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ก็คือธรรมก็คือวินัย ไม่ใช่ว่าจะไป เครื่องเซ่นบวงสรวงพวกเปรตพวกผีอันนั้นดีเลิศเหลือเศรษฐี อะไรล่ะว่าเสือเศรษฐี พยัคฆาเศรษฐีหรือราชสีห์เศรษฐีว่ากันไป ไปมาก็เห่อกันอะไรทุกวันนี้เอาไปมา เราไม่เข้าไปก้าวก่ายนะแต่พูดให้ฟังแค่นั้นนี่ความเสื่อมของพระพุทธศาสนาเกิดขึ้นที่พวกเราเป็นผู้ทำแต่พระเราสอนอุบาสกอุบาสิกาตามธรรมตามวินัยไม่จะเสื่อมได้ยังไง ปฏิบัติตามหลักธรรมหลักวินัยมรรคผลปฏิพานจะเสื่อมได้ยังไง ไปไหนก็เท่าเก่าไปนะ ไปไหนก็โน่นเอาพระประจำวันเกิดวางเรียงกันอยู่นั่น เอาพญานาคชื่อนั้นชื่อนี้ ที่เลือดที่ประเสริฐสร้างบารมีเป็นโพธิญาณให้กราบให้ไหว้ว่าจะได้บุญมากได้พระหลานิสงส์มากเราไม่เข้าไปก้าวก่ายนะ ทุกขติภูมิไม่ใช่หรือ เนี่ย พระพุทธเจ้าเนี่ยผู้ที่สร้างบารมีเป็นโพธิญาณ ยังไม่บรรลุโสดาบันนี่ ยังต้องอยู่ในทุกขติภูมิ ไม่ใช่หรือดังที่ศึกษาดูนั่น ก็ต้องตกนรกหมกไหมนี่ก่อนที่จะถูกพยากรณ์จากพระพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่ง ต้องตกนรกหมกไหมซะก่อน นั่นก็เหมือน